เย้ สวัสดีค่ะ วันนี้ออยก็จะมาทำโอวัลตินอุ่นๆกินกันนะคะ ถ้ามีเสียงอะไรก็ขออนุญาตด้วยนะคะ มาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อย่างแรกก็จะมีน้ำร้อนนะคะ ออยใส่แก้วไว้เลยเนาะ แล้วก็มีที่กระคนค่ะ ใช้เป็นไรก็ได้นะคะ แล้วก็แก้วค่ะ ไม่อยู่ เพื่อให้เห็นออยจะใช้แก้วใสนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ผงโอวัลตินนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อย่างแรกให้เอาแก้วนะคะวางไว้ค่ะ เห็นไหม เห็นข้างในใช่ไหมคะ แล้วก็ให้เอาผงโอวัลตินนะคะ เปิดฝาแล้วก็เอาช้อนเนี่ยเอาช้อนเนี้ยนะคะ ตักนะคะจำนวนกี่ช้อนก็ได้ แต่ถ้าอย่างออยน่าจะประมาณ 3-4 ช้อนได้นะคะ อุ๊ยหกเลย แต่ถ้าของออยเยอะขนาดนี้ก็น่าจะประมาณ 3 ช้อน 3 ช้อนนี่ก็เยอะแล้วนะ หวานแน่เลย อาจจะมีเพิ่มน้ำตาลอะไรอย่างนี้ด้วยก็ได้นะคะ เดี๋ยวออยขออนุญาตนะ